Kick.
ครับสมาชิกหวยฮานอยหวยลาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เข้าสองนอยนะครับเข้าอีกแล้วนะครับสูตรกำลังเดินดีนะครับ ที่ผมย้ำทุกคลิปก็คือให้เอารวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับเมื่อวานก็ออกสับกันนะครับสิบสามไปออก วี พี นะครับบนนะครับ ห้าหก ของ วี พี มาออกปกตินะครับบนเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วเข้าสองน้อยนะครับ ส่วนหวยลาวนะครับเมื่อวานนี้นะครับ หวยลาววันที่ยี่สิบสี่นะครับออก สองแปดศูนย์หนึ่ง เข้าทั้งสี่นะครับ ถ้าจับเรียงตัวถูกนะครับถูกถูกทั้งสี่ตัวเลยครับถ้าเรียงตัวถูกนะครับ ออกเลขสี่ตัวนะครับสองแปดสองแปดศูนย์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูหวยฮานอยนะครับหวยฮานอย งวดประจำวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเป็นสูตรสองตัวตรงนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ สูตรสองตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งได้คำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มาดูที่ ฮานอยพิเศษนะครับ ก็จะมี สามสอง สองสาม สามแปด แปดสาม ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่นแปดวิ่งสาม มาดูที่นอยปกติ จะมีเก้าสอง สองเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสองวิ่งเจ็ด มาดูที่นอย วี ไอ พี จะมี สามสอง สองสาม ห้าหก หกห้า ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นสามวิ่งห้า อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละน้อยนะครับ บางวันก็ออกสับกันเหมือนเมื่อวานนี้นะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนช่องหวยลาวนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่อง วาย โอ สามสิบ นะครับมีแนวทางหวยลาวทุกงวดนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ